สบายดีทุกคน นี่ มาทอดดักแด้พี่น้องเอ้ย ทอดดักแด้หอมๆเฮ็ดก้อยกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ได้ดักแด้มา ทอดให้มันสุกก่อนทุกคนเอ้ยเดี๋ยวจะเฮ็ดก้อยกินก้อยดักแด้กินพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกมัน นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ยได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดก้อยกินเดี๋ยวพอกันในโต๊ะทุกคนเด้อ นี่
สวัสดีครับ มามามื้อนี้ จะมาเฮ็ดก้อยดักแด้ทุกคนเด้อ มามา นี่ เฮ็ดก้อยดักแด้กินพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตก นี่ หลายเติบทุกคนเด้อ อ้าวมานี่เอาดักแด้ใส่หม้อแล้ว อันนี้คือต้นหอมพี่น้องต้นหอม หอมหัวหอมแดง เทลงไป เฮ็ดง่ายๆทุกคนเด้อ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วให้มันหอม บ่ใส่หลายดอกน้อยนึง นี่ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นทุกคน นี่พริกป่น ใส่พริกป่นเรียบร้อยขาดบ่ได้คือแป้งนัวทุกคนเลย ใส่แป้งนัวลงไป นี่ใส่ปลาแดก นี่แหละตัวแซ่บตัวนัวพี่น้อง ใส่ปลาแดก เฮ็ดคือแบบเฮาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยแหล้วทุกคนเลย มาโคเละโคเละบัดนี้ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆแนวสิแซ่บเฮ็ดเอาทุกคนเลย เฮ็ดกินเอง มื้อนี้เฮ็ดกินอยู่หน้าห้องพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศฝนตกลิ้น บรรยากาศดีคักขนาดทุกคนเอ้ย กินคนเดียวคือเก่ามื้อนี้ อยู่หน้าห้องนี่แหละกับบรรยากาศฝนตกฝนลิ้น บรรยากาศเป็นตานอนขนาดทุกคน นี่ เรียบร้อยทุกคนเลยซิมก่อน อืมเอาละทุกคน ก้อยดักแด้เฮา แล้วเรียบร้อย ง่ายๆสบายๆอืม นี่แหละ พี่น้องของแซ่บ ก้อยดักแด้เฮา นี่ใช่เบิ่งหน้าตา ก้อยดักแด้ทุกคน มาทุกคน เป็นอันแล้วเรียบร้อยแล้วมา สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนกับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บคือเก่า มามาพี่น้องกับเมนู ก้อยดักแด้ หอมๆ กับผักกับปลาแก้มมีโบหลายทุกคนมีถั่วฝักยาว อันนี้ก็มะแวงเก็บมาสดๆใหม่ๆ กับ อ่า ผักชีฝรั่งทุกคน แตงกวามามาบ่ว่าอะไรใหญ่ห้างนี่ข้าวเหนียว กินคนเดียวคือเก่าอยู่หน้าห้องกับบรรยากาศ ฝนตก ก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะทุกคนเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อมามา แซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินก้อยแดกแด้นี่สดเอาทุกคนนี่คำแรกแหกมันนี่ บ่บอกลายใหญ่ห้างลุย อืม ถั่วปลูกเองแซ่บทุกคน กรอบหวาน ปลอดสารพิษ สุดยอด ให้กินแบบง่ายๆทุกคนเลย แต่แซ่บ อืม สดเอารสเลยทุกคนเลย ดักแด้ อืม หอมปลาแดก อืมมะแว้ง ไปกินบ่มะแว้งทุกคน อืม แซ่บ โอ้นกมันก็ฮ้องดีขนาดนกประหลอด อืม เสียงสีดังเลยเด้อทุกคน ไว้เฮ็ดงานเขา เขาเติมกัด อืม มาแบ่ง คมอำล้ำแล้วก็หวาน ขมผสมหวาน เป็นยาได้ทุกคนนะ อืม มันเป็นมัน สุดยอดแซ่บทุกคน อืมมาแบ่ง อืม โอ้บรรยากาศคักขนาดทุกคนเลย <coughs> ตั้งวงเราเนี่ยสุดยอดแหละบรรยากาศจังซี่ ปลูกกินเองทุกคนแซ่บ อืม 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 สักคำใหญ่ๆเลย อืม กินกับมะแวงแล้วก็สุดยอด คักขนาด อืม หอมปลาแดก ปลาแดกหอมห่วยๆเลยคน เอาบ่วงตักเอาเถอะ สะใจกว่า ใส่คำใหญ่ๆเลย อืม อืม อืมสุดยอดมะแวง อืม จุนพูนเลย อืม มะแวง มามา
ตามสบายเลยโอ้โห มัน มาพี่นุ้ย
ก้อยดักแด้ อืม
แสะแสะ
โอ้ทุกคน มันขนาด ทั้งมันทั้งหอมอืม อืม อ๋อมา คำสุดท้าย คักดีทุกคน มัน สุดยอด อิ่มหนำสำราญทุกคนเลย <coughs> ก้อยดักแด้นะโอ้สุดยอด แซ่บ มันหอม กินกับไอ้ลูกมะแวงโอ้จังซี่เลยเขากันขนาด อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ ถ้ามากะ กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนี่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะทุกคนเพื่อสุขภาพช่วงใหม่เนาะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย